สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับผมชาวริตโรหิตจันทร์ชาวครับ
สวัสดีค่ะ ท้าลองท้ารวย และดิฉันค่ะเตชิตารัตนกิติกรค่ะ
วันนี้ต้องได้คุยกับพี่เก๋สักหน่อยแล้วแหละเรื่องของสุขภาพพี่เก๋ว่าทุกวันนี้เนี่ยสารเคมีต่างๆนานาเราหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าครับ
อืม ทำไม ค่ะ โอ้โหแค่เดินออกจากนอกบ้านก็เจอแล้วค่ะอากาศของกงของกินอืม
อืมอืม อืม แม้แต่ผักผลไม้เนี่ยบางทีมันดูเป็นแบบโอ้โหสุขภาพดี healthy แบบว่าเป็นอย่างดีอ่ะ
อืม บางทีก็มียาพิษ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมบางทีก็มีสารพิษตกค้างนะครับโดยเฉพาะบางคนที่กินยาแม้กระทั่งยาพาราเนี่ยพี่เก๋ทราบหรือเปล่าว่าบางทีมันก็สะสมจนบางคนก็เป็นโรคตับโรคไตได้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ ค่ะ อือ มีผลกับตับ
ใช่
พูดอย่างนี้แสดงว่ามีของดีเกี่ยวกับการบำรุงร่างกาย
ใช่ครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขารู้แล้วแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้หรือช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เพราะมันไฟบังคับอะยาก็ต้องกินอาหารก็ต้องกิน
อืม อย่าว่าแต่ใครบางคนเลยเราก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้องครับผมแต่วันนี้ครับถ้าเกิดว่าใครต้องการจะหาทางออกนะฮะวันนี้เราจะหาทางออกกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ยังไงคะ
วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
อืม ว้าวอยากรู้จังเลยว่าเป็นอะไร
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแป๊บเดียว
เดี๋ยวค่ะ
สุดยอดพี่
มันกินหรือไง
ใช่กินได้
อาบ
มันดื่มได้โอ้ได้หลายอย่าง
เอา เอาเราอยาก
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงชีวิตปัจจุบันนี้นะฮะเรื่องของสารเคมีมันเป็นอะไรที่เราค่อนข้างที่จะเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วบางคนก็รู้ทั้งรู้ว่าเราได้สารเคมีเข้าไปไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าการทานอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางคนรู้แต่หาทางออกไม่ได้วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะคุยกับแขกรับเชิญว่าเราจะทำยังไงให้อยู่ได้ในปัจจุบันให้ได้ดีแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีสุขภาพที่ดีนะครับวันนี้อยู่กับคุณกฤษชัยสุยาละผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชาวครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้องเก๋
ขออ
ะ
ครับ
นุญาตเรียกว่าพี่บอสแล้วกันนะ
พี่บอ
ได้
เป็น
สนะ
เลยครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเมื่อ
คะ
ได้ครับ
กี้ผมบอกไปแล้วว่าชีวิตทุกวันนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้
ครับผม
อืม
ยากครับยาก
ถามว่ารู้ไหมพี่เก๋
ค่ะ
ครับ
ก็รู้ว่ามันมีสารเคมี
ถูกต้อง
ครับ
แต่จะทำยังไงให้มันเคลียร์ออกไปคนเป็นโรคตับไตไส้พุงเป็นอะไรเยอะไปหมดเลยพี่บอส
เยอะครับ
ค่ะ
คิดว่า
และที่เรารู้มานี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยซึ่งอาหารเสริมในท้องตลาดต้องบอกเลยว่าเยอะแยะ
อืม อืม
ครับ
มากมายเลยน้องชาวแต่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น
ใช่ ต้องถามพี่บอสครับ
ค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าวันนี้เราต้องดูแลสุขภาพนะครับ
อืม
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับน้องชาวน้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
เก๋ครับเป็นสิ่งใกล้ตัวแต่ว่าหลายคนเนี่ยปล่อยปละละเลย
อืม
ไม่มีเวลาที่จะได้ใส่ใจตัวเอง
ค่ะ
อือฮึครับ
หรือบางครั้งมีเวลาแต่ด้วยเวลาที่จำกัดจำเขี่ยนะครับก็เลยทำให้คนปัจจุบันค่อนข้างที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายขึ้น
ถูกต้อง
ใช่
ระบบภูมิคุ้มกันลดลงนะครับด้วยปัจจัยสาเหตุหลายๆอย่างอย่างที่น้องเชากับน้องเก๋พูดไปเมื่อกี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆครับน้องเชาครับง่ายนิดเดียวถ้าเราจะดูแลตัวเองนะครับ
อืม
ครับ
หลักการที่เราเคยเรียนสมัยเป็นนักเรียนนะครับก็คือหลักการ
ค่ะ มันนานมามากแล้วนะพี่เกือบจะจำไม่ได้
จนลืมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบความจำกันนิดหนึ่งครับ
เออ ได้
หลักการ5อเพื่อสุขภาพครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ครับ
น้องเก๋พอรู้ไหมครับว่ามีข้อไหนบ้างครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ข้อที่1ไม่ใช่อแล้วพักผ่อนไม่ใช่อแล้ว
ออกกำลังกาย เอาเหรอคะ <laughs> อักอ่อนให้เพียงพอ
อาหารออก
อาหารครับ
อาหารออกกำลังกาย
<laughs> เออ
ครับอาหารครบ5หมู่นะครับ
อา
เออ
ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ30
ค่ะ
นาทีนะครับ
อืม
ข้อที่3ครับ
อาชีพเหรอ ไม่เกี่ยว
เรามาเล่นทายปัญหากันแล้ว
อากาศ
อากาศ
อากาศอยู่ในอากาศที่ดีนะครับไม่มีพิษนะครับ
เออ อืม อร่อยด้วย
ไม่เกี่ยว
<laughs> เราไม่เกี่ยว
ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของอะไรครับอารมณ์
อาถูกต้อง
อารมณ์
อารมณ์ต้องจิตต้องแจ่มใสนะครับ
ค่ะ
อืม
ต้องยิ้มได้ต้องหัวเราะได้นะครับ
อืม
และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของอุจจาระ
อนามัย
อ๋อการขับถ่าย
ใช่ฮะ
อืม
นั่นเอง
ระบบการขับถ่ายต้องดีนะครับงั้นเรามาย้อนนิดหนึ่งเผื่อว่าหลายท่านนะครับคืออยากจะดูแลสุขภาพเป็นเบื้องต้น
ค่ะ
ครับผม
ด้วยการที่ดูแลตัวเองเลยเราคือหมอที่ดีที่สุด
อืม
ครับ
ค่ะ
ในตัวของเราเองนะครับก็คือหลักการ5อเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
อที่1คืออาหารครบ5หมู่เราลองถามกันเล่นๆครับน้องเชาน้องเชาทานอาหารครบ5หมู่ไหมครับทุก
อืม
คิด
วันนี้
อยากทาน
เมื่อเช้าทานอะไรไปอะ
เมื่อเช้าโจ๊กถ้วย
โจ๊ก
<laughs> ได้กี่หมู่
โจ๊ก โจ๊กแบบว่า
<laughs> เจ้ากระป๋องด้วยนะ
ใช่
ขอแย่งกินก็ไม่ให้กิน
ครับ
ใช่
อ่าได้กี่หมู่ตรงนั้นไม่ถึงห้าหมู่อ่าเรายกตัวอย่างง่ายๆเออ
เดี๋ยว พี่บอสมีเรื่องโจ๊กเล่าให้ฟังนะครับเคยไปบรรยายที่ต่างจังหวัดนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มียายท่านหนึ่งมานั่งฟังครับบอกว่ายายถ้ายายอยากแข็งแรงนะครับยายจะต้องทานอาหารครบ5หมู่
อืม
ยายลุกขึ้นยกมือถามเลยครับ
ค่ะ
โอ้ย ไม่ไหวหรอกยายแก่แล้วอายุ89แล้ว
อือฮึ
จะทานอาหารครบ5หมู่ได้อย่างไร
อืม
ยายเข้าใจว่าตอนเช้าหมู่1อ้าวตอนเที่ยงไปหมู่2
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
หมู่ตำบลไปซะงั้น
แล้วตอนเย็นไปหมู่3บอกว่ายายไม่ใช่อาหารครบ5หมู่คืออะไรครับโปรตีนไขมันวิตามิน
อา อา
นะ
เออ
แน่นอนครับว่าส่วนมากโดยทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะคนในกรุงเทพ
ทีนี้ อืม ค่ะ
มักจะไม่ทานครบ5หมู่เพราะภาวะเร่งรีบ
อะฮะ
ใช่
อย่างบางคนตื่นนอนตี 4ตี 5ที่ทำงานมันไกลตอนเช้าแทนที่จะเป็นอาหารมื้อเช้าเป็นอาหารหลัก
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่กินอะไรครับกาแฟแก้วหนึ่ง
อา
ใช่
ขนมปังชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
ได้รู้สึกว่าอิ่มจริงในความรู้สึกแต่ว่าได้แต่แป้งกับน้ำตาล
ค่ะ
ใช่
ไม่ผ่านแล้วนะครับข้อที่ 1อ
อืม
ใช่
ที่2ครับออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30นาที
อา อือฮึ
น้องเก๋เคยออกกำลังกายไหมครับ
โอ๊ยถ้าเรื่องออกกำลังกายของเก๋ฟิตค่ะ <laughs>
โอ้อันนี้คือต้องชื่นชมนะครับที่แบ่งเวลาใส่ใจตัวเอง
ดูขาสิคะพี่ <laughs> กล้ามขึ้นแล้วค่ะ
ขาสวยครับขาสวยเพราะว่า น้องเก๋ถือว่าโชคดีนะครับที่ยังมีเวลาได้ออกกำลังกายอยู่นะครับแต่โดยคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะคนในกรุงเทพ
<laughs> เออ ค่ะ
นะ ออกจากบ้านตีสี่ทำงานรถติดกลับถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
2-3 ทุ่มอาบน้ำกินแล้วนอนไม่มี
ไม่มีเวลา
น้ำ
เวลาออกกำลังกาย
น้ำก็
อืม
นะ
ไม่อาบ
เซลล์ก็เลยไม่แข็งแรงระบบกล้ามเนื้อก็เลยทำงานไม่เป็นปกติ
ค่ะ
และอต่อมาครับก็คืออารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดีไหมอะเมื่อกี้แอบหงุดหงิดด้วย
ยิ้มได้ทุกวันไหมครับ
ดีบ้างไม่ดีบ้างต้องบอกอย่างงี้
เออ
มันเป็นเรื่องปกติบางทีมันมีสภาวะต้องเครียด
ค่ะ
เขาบอกว่าแค่เราเครียด10
<chuckles>
นาทีนะครับร่างกายจะสลายโปรตีนมากกว่าคนปกติเป็น10 เท่า
โอ้โฮ
ฟังแล้วน่ากลัวนะ
หมายถึงโปรตีนที่ทานเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ คือโปรตีนที่เป็นสัดส่วนอยู่ในร่างกายครับพอเราสลายโปรตีนเสร็จปุ๊บแต่ไม่ใช่ว่าโปรตีนหลุดออกมาจากร่างกายอะไรประมาณนั้นนะครับมัน
อา
อืมๆๆ
ทำให้เราผิวพรรณ
อ
ไม่ค่อยดีห
อา
ื
อา
น้าหมองคล้ำ
ม
นะครับระบบภูมิคุ้มกันโรคลดลง
ค่ะ
อย่างน้อยต้องออกกำลังกายครับวันละ30
ครับ
นาทีครับท่านผู้ชม
อืม
และอต่อมาก็คือเรื่องของ
อืม
อากาศ
เอาเมื่อกี้พูดถึงอารมณ์ดีสับสนแล้วนะครับอารมณ์ดี
อารมณ์ไปแล้ว นะคะนี่เป็นอที่4แล้วก็คือเรื่องของอากาศ
อากาศด้วยนะครับต้องอยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เป็นพิษ
อะฮะ ค่ะ
แต่ว่าน่าเห็นใจครับพี่น้องชาวกรุงเทพโดยเฉพาะคนที่อยู่ปริมณฑลที่ต้องอยู่ใกล้กับโรงงานครับอากาศเป็นพิษเยอะมาก
อือฮึ ค่ะ อืมถูกต้อง
ใช่
ไม่สูดก็จำเป็นต้องสูดเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นจำเป็นจะต้องหาสิ่งที่มาบำบัดขับสารพิษออกจากร่างกาย
ค่ะ
อืม
และอสุดท้ายครับก็คือเรื่องของระบบขับถ่ายต้องเป็นเวลาด้วย
มันก็คืออุจจาระ
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องขับถ่ายก่อนที่จะทานอาหารมื้อแรก
อืม อืม
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปตอนเย็นใช่ไหมครับมันย่อยสลายกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นของเสียเตรียมขับถ่ายออกมาส่วนหนึ่งเป็น
อืม
อืม
ของดีนะครับลำไส้เล็กดูดซึมผ่านกระแสเลือดเพื่อไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ของเสียเตรียมขับถ่ายแต่เราไม่ได้ขับถ่ายกินของดีตอนเช้าเข้าไป
ค่ะ
เขาบอกว่าของเสียของดีมันปนกันครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วก็ยุคนี้ด้วยนะด้วย
อืม
ถูกต้อง
อาหารฟาสต์ฟูดต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยขับถ่ายยาก
ใช่เลย
อืม
ครับ
ด้วยนะคะ
ทีนี้ถามว่าคนอยากทำแบบนั้นไหมคนอยากทำแต่
อืม
ใช่ครับ
บางทีเนี่ยมันไปบังคับกันไม่ได้
ไม่ได้
บางคนต้องไปนั่งอยู่ในห้องน้ำเป็นแบบครึ่งชั่วโมงมันเสีย
โอ้ครับ
อะฮะ
เวลานะพี่
อะ
ถูกต้อง
บอส
ฮะ
ฮะถูกต้อง
แล้วมันทำไม่ได้แล้วคือเรื่องไง body clock ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ๆค่ะ
บางคนเขาโชคดีก็โชคดีไปตื่นมาปุ๊บเขาทำงานเลยทันที
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
แต่มันน้อยไงที่จะดี
ถูกต้องครับน้องเชาครับมันด้วยเรื่องของติดเรื่องเวลา
อืม ค่ะ
นะครับจำเป็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ5อเนี่ยแน่นอนถ้าเราปฏิบัติไม่ครบถ้วนไม่ถึงยังไงเป็นผลเสียต่อสุขภาพโดยองค์รวมครับ
อืม ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่ปัจจุบันนะครับก็เลยมีอาหารเสริม
ส่วน ค่ะ
มาทดแทนนะครับกับสิ่งที่เราควรจะทำแต่ทำไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับอาหารเสริมในท้องตลาดก็มีเยอะแยะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นแบบแคปซูลแบบน้ำแบบผงสกัดจากพืชจากสัตว์ทั่วๆไป
เยอะมาก
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทานตัวไหนที่เหมาะกับสรีระร่างกายของเรา
ค่ะ
ใช่
นะครับ
อะแล้วตัวนี้
วันนี้
ครับผม
มีอะไรพิเศษกว่าเขา
ครับ แน่นอนครับ อย่างน้อยดูที่กล่องก็พิเศษสวยงามแล้วนะครับเป็น
อา
อืม
ไฮโซโก้เก๋ว่างั้นเถอะนะครับ
ไฮโซมากผมประทับใจมากเมื่อกี้เปิดมาไอ้กล่องสีส้มในด้านนอกเนี่ยอันนี้คือแค่ด้านนอกนะคุณผู้
ใช่ไหมครับ ครับ
อืม
ชม
หยิบให้ซูมให้ดูชัดๆนะครับว่าอันนี้คือแน่นอนครับเราเข้าใจหลักการตลาดว่าบางครั้งแพคเกจจิ้งก็สำคัญที่สุด
อืม
อืม
ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่านที่ซื้อผลิตภัณฑ์Aldearraไปทานนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ค่ะ
คุณภาพเป็นอย่างไรจุดเด่นอยู่ตรงไหนนะครับแต่ให้ดูว่า
อืม
packaging ถ้าใครซื้อไปทานนะครับท่านผู้ชมกล่องนี้ทิ้งไม่ลงแน่นอนเลย
ถูกต้อง
เพราะมันสวยมากนะครับสามารถเก็บไว้เป็นของที่ระลึกเอาไม่ใช่ของ
ระลึกระลึก
แล้วเลย
ที่ระลึกได้เลยนะครับ
<laughs>
เป็นแบบนี้นะครับก็บรรจุอยู่ใน1กล่องก็คือ2แผงนะครับแผงละ10แคปซูลก็เป็น20แคปซูล
เออ ค่ะ อ๋
20 แคปซูล
นะครับ
อค่ะแหมทำสวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับ
ใช่
สินค้าชื่อว่าอะไรขอย้ำอีกครั้งค่ะ
Aldearra นะครับ
ค่ะซึ่งในความหมาย
เป็นภาษาเยอรมนีครับความหมายก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีล่าสุดนะครับด้วยทุนวิจัย 3,000 กว่าล้าน
อือฮึ
จึงได้ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้คนที่ดูแลสุขภาพคนที่รักสุขภาพหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพได้ทานกัน
อืม อืม
อ่า
อื
นะครับ
ม
อันนี้คือเรื่องของเปลือกนอกเรามาดูเปลือกในกันบ้างว่า
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงกว่าตัวอื่น
ได้ครับ ใช่
อืม
สกัดมาจากอะไรและมีจุดเด่น
ครับ
ใช่
จุดด้อย
ได้
อย่าง
อะไร
ครับ
น้อยมันเป็นอะไรที่คุณผู้ชมอาจจะต้องรู้
ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
บางทีมันอาจจะยากเกินไป
ถูก
อืม
แต่ว่าเอาท่อน
ต้องครับ
Hook เอาที่แบบว่าเราสมควรใช่
ช็อตเด็ดที่สำคัญว่างั้นเถอะ
อืม
พระเอกของมันคืออะไรยังไง
ได้ครับ ใช่ครับจริงๆตัวนี้ก็คือถ้าเราแกะแคปซูลนะครับออกมานะครับเราจะได้ทดสอบว่าเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นหรือว่า embryo
ค่ะ
หรือว่าเซลล์ตัวอ่อนนั่นเองนะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าเรายกตัวอย่างเหมือนเราหยิบเม็ดข้าวสารมา1เม็ดก็คือข้าวเปลือกก็จะมีจมูกข้าว
ครับ
อือฮึ
ครับ
ตรงนั้นจะเหมือนกับว่าเป็นเชื้อชีวิตเลยเป็นศูนย์รวมสารอาหารทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อืม
เซลล์ตัวอ่อนก็คือเป็นเซลล์ที่สามารถพัฒนาเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์
ครับผม
ค่ะ
สามารถไปทดแทนเซลล์ต่างๆได้
อือฮึ
นะครับซึ่งจะไม่เหมือนเซลล์ที่มันทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงแต่ถ้าเป็นเซลล์ตัวอ่อนหรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ย
ค่ะ
อืม
สามารถไปทดแทนเซลล์ที่ทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงได้
อืม
นะครับช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งว่าเซลล์ต้นกำเนิดจะทำให้เซลล์ที่อยู่ปัจจุบันนี่ครับแข็งแรงและอายุยืนยาว
อืม
เราก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยยากขึ้นผิวพรรณก็จะดี่
อืม ใช่ซึ งไอ้เซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เกิดมาในคุณภาพชีวิตที่ดีหรือว่าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะมีการเก็บไว้แล้วล่วงหน้า
ครับ ครับ ก็ถือว่าโชคดีไป ถูกต้องครับถูกต้อง
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดมาแล้วอยู่ใน
ครับ
generation ปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
ตัวช่วยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แต่ถามว่าจะไปหาเซลล์ต้นกำเนิดตัวเอง
สำคัญครับ
ค่ะ
มันยากและแพงแล้วมัน process มันเยอะ
ครับ ครับ ครับ
อืมพี่บอสกำลังจะบอกว่า
ครับผม
5อที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อข้างต้นนี้เนี่ยตัวเนี้ยสามารถเข้ามาทดแทนได้
ครับ ครับ ทดแทนได้ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดก็สามารถสกัดได้จากหลายแหล่ง
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นเซลล์ต้นกำเนิดในมนุษย์โดยธรรมชาติจะหมดไปเมื่ออายุ
ครับผม
20 ปี
ค่ะ
อืม
พอหมดไปเสร็จปุ๊บก็ทำให้เราแก่โดยธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บทำหาได้ง่ายขึ้น
อืม ผมหมดมาแล้ว2ปี
<laughs> มนุษย์ก็เลยพยายามฝืนธรรมชาติครับท่านผู้ชมพยายามไปหาเซลล์ต้นกำเนิดจากหลายแหล่งเพื่อมาทดแทนในมนุษย์นะครับก็จะมีจากอะไรฮะเซลล์ต้นกำเนิดจากรกคนรกแกะ
ค่ะ อืมอืม
อะฮะ
พืชตระกูลเบอร์รี่สาหร่ายทะเลน้ำลึกแอปเปิลเขียว
อืม อืม
ล้วนดีหมดเลยแต่ของเราครับด้วยนวัตกรรมนะครับล่าสุดแล้วก็
ครับ
ทุนวิจัย 3,000 ล้าน
ค่ะ
เขาบอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่สกัดจากเมล็ดองุ่นจะทำหน้าที่ใกล้เคียงกับเซลล์ต้นกำเนิดในมนุษย์มากที่สุด
เมล็ดองุ่น โอ้เมล็ดองุ่นที่เวลา
อืม
ใช่ครับ
เราทานองุ่นเข้าไปแล้วเราคายทิ้งเนี่ยนะ
ถูกต้องวันหลังอย่าคายนะน้องเก๋สำคัญนั่นน่ะวันหลังซื้อองุ่นมาต้องให้น้องเชาทานเนื้อ
ทำไมคะ
ส่วนน้องเก๋อยากสวยก็ต้องทานเมล็ดองุ่น
อ่ะ
อ๋อ
โอเคไหม
<laughs> โอเคไหม
ได้
โอ้ยก็
ผมพลาดตั้งแต่ผมซื้อองุ่นไม่มีเมล็ดแล้ว
น่าเห็นไหมนะครับ
<laughs> อ่ะเป็นยังไงคะทำไมประโยชน์นะคะถึงได้อยู่ที่เมล็ดองุ่น
ก็ ครับ ครับผม จริงๆเป็นงี้ฮะถ้าเราสังเกตดูว่าถ้าใครที่เป็นพี่น้องชาวคริสต์นะครับเวลาเข้าโบสถ์สรรเสริญพระเจ้า
ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ทาน ไวน์ที่หมักด้วยองุ่น
อ่ะถูกต้อง
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นกุศโลบายของพระผู้เป็นเจ้าอยากให้ลูกท่านแข็งแรง
ค่ะ
เพราะว่าไวน์ที่หมักด้วยองุ่นเนี่ยคุณภาพจะสูงมากกว่าไวน์ชนิดอื่น
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาก็แพงด้วย
อืม
แต่เนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นผลองุ่นทั้งผลนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมีประโยชน์มากที่สุดก็คือเมล็ดองุ่น
อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งครับตัว Aldearra ของเราเนี่ยข้อที่ 1 สกัดได้จาก embryo คือเม็ดในของเมล็ดองุ่น หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดนั่นเองเขาเรียกว่า embryo
Embryo โอเคโอเคเคยได้ยิน
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันจะไปซ่อมแซมเซลล์ทั้งหมดในร่างกายเราให้แข็งแรง
อือหือ
ครับ
ให้ฟื้นฟูกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
และส่วนที่ 2 ครับ Aldearra สกัดได้จาก seed coat
ค่ะ
seed coat ก็คือเปลือกหุ้มของเมล็ดองุ่น
อือหือ
ซึ่งบางมากนิดเดียว
อืมอืม
นะครับเปลือกหุ้มของเมล็ดองุ่นนะครับจะมีสาร super antioxidant
อืมอันนี้พอเคย
อือหือ
ถ้า
ได้ยิน
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษอาจจะแปลยากแปลเป็นไทยคือสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ครับ
หรือสารต้านเซลล์มะเร็งนั่นเอง
อืม ค่ะ
ถึง 99.5% ครับ
อ่าฮะโอ้โหเขานั่นสุด
นั่นหมายถึงว่าถ้าเราทานตัว
เออเยอะนะ
Aldearra อย่างต่อเนื่องนะครับวันละ
ครับ
2 แคปซูล โอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งต้องบอกว่ายาก
อืม
นะมันจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ
ค่ะ
resveratrol กับ polyphenol
อืมอัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารต้านมะเร็ง
นี้เราพูดกันในเรื่องของผลทางเคมีผลทาง
ใช่ครับมีการทดสอบมี
อืม
อ่า
ผลงานในห้องแลบเรียบร้อย มีใบ certificate เรียบร้อยครับ
แหมมีประโยชน์ตั้งแต่เมล็ดชั้นในไปถึงชั้นนอกเลยนะ
มั่นใจได้ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่
ค่ะอ่ะแล้วยังไงต่อคะ
อันนี้หนึ่งครับก็คือเราจะทดสอบว่าจริง ๆ แล้วเม็ดในของผลไม้ทุกชนิดบนโลกนี้รสชาติเป็นอย่างไรทดสอบว่า
อืม
อืม
ของเราเป็นของแท้ 100%ครับไม่มีส่วนผสม
ต้องขมแน่นอน
วันนี้จะ
เดาถูก
วันนี้จะทดสอบให้เราดู
เดี๋ยวให้น้องชาวนะครับกับน้องเก๋ดูว่าผงข้างในเป็นแบบไหนครับ
ได้
ขออุ้งมือนิดหนึ่งครับ
ได้ฮะ
นะฮะโทษนะครับ น้องเก๋ครับ
ค่ะ
เราลองแตะๆดูครับว่ามันเป็นผงละเอียดไหมครับ
อันไหนดีฮะ
ซูมดูก็ได้นะครับ
ละเอียดมาก
ให้กล้องซูมมาหาผมเลย
โมเลกุลจะละเอียดมากนะครับไม่มีส่วนผสมของแป้งน้ำตาล
ละเอียดมาก ค่ะ
เสร็จแล้วครับ แตะลิ้นดูครับน้องชาวครับ
เอา
ขม
รสชาติเป็นอย่างไร
ขมแน่นอน
เอาเลยนะฮะ
คือถ้าน้องชาวแต่เนี่ยไม่มีขมก็เค็มสองอย่าง
แตะลิ้นดูครับ เค็มด้วยมือน้องชาวหรือเปล่าครับ
เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเหมือนเรากินเปลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
นะฝาด
ใช่ไหม
รสชาติ
ออกไปทางขม
ฝาด
ฝืนฝืน
คือเหมือนกับ เราทานอะไรแล้วเราไม่ทันได้คายเม็ดมันออกอะ
ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
เอางี้ครับ เดี๋ยวพี่บอสบอกนิดหนึ่งว่า โดยธรรมชาติเม็ดในของผลไม้ทุกชนิดบนโลกหรือว่า embryo รสชาติจะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผม
ค่ะ
ไม่มีหวานไม่มีเปรี้ยว
ทำไง กับที่เหลือดีเนี่ย
ทานได้หมดครับ
แบบ
หายหมดโอเค
เสียดายรู้ไหมน้องชาวว่าได้ องุ่นประมาณหลายกิโลนะครับ ที่อยู่ใน
ขอท่าด้วยนะ
จริงไหมฮะ
มือนั่นนะ
คุณชาว
ได้
ขอท่าด้วย
ครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นอกเหนือจากการดูแลสุขภาพโดยองค์รวม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส
ค่ะ
ชะลอวัยชะลอความแก่นั่นเองและก็สามารถควบคุมน้ำหนักอย่างได้ผลครับสำหรับคนที่ลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นแล้วไม่เป็นผล
อ่า ค่ะ ลดยังไงคะ
ก็คือหลักการเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าโดยเฉพาะเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าเซลล์ตัวอ่อนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
นะครับมันจะหมดโดยธรรมชาติเมื่ออายุ 20 ปี เราย้อนหลังไปนิดหนึ่งตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอายุ 15-16 ปีออกกำลังกาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทำไมเหนื่อยช้า
ทำไมคะ
เพราะเขามีเซลล์ต้นกำเนิดอยู่ยังแข็งแรงอยู่
ถูกต้อง อ่า
อืม
เวลาทานอะไรทำไมถึงไม่อ้วนครับ
เพราะย่อยดี
ระบบการเผาผลาญเขาดีแล้วเวลาเขามีบาดแผลทำไมรักษาหายไวครับ
ระบบ ถูกต้อง เพราะอะไรคะ
มันฟื้นฟูด้วยตัวมัน
เพราะเขามีเซลล์ต้นกำเนิดมาฟื้นฟูมาซ่อมแซมแต่มาดูครับถ้าเราอายุสัก30
ถูกต้อง
กว่าปีออกกำลังกายแป๊บเดียวครับหอบแล้ว
อืม ไม่ต้องมองมาทางนี้บ่อยก็ได้นะบอก30
ใช่
กว่าปี
ยังไม่แก่ครับพิธีกรยังสวยอยู่ อ้าวแน่นอนครับเวลา
อ่ะยังไงต่อ
อ่า
เราอายุสัก 3-40 ปีเนี่ยทานอะไรทำไมถึงออกที่พุงล่ะ
เออ ค่ะ
โดยเฉพาะแป้งกับน้ำตาล
ระบบเผาผลาญไม่
เมตาบอลิซึม
ไม่ดี
ทำงานแล
ไม่ดี
้วเออ
แทนที่ถ้าเป็นวัยรุ่นครับแป้งมันจะสลายกลายเป็นพลังงานแต่พอเราอายุ
ค่ะ
3-40 ปีครับแป้งกลายเป็นไขมัน
ไขมัน
เริ่มมีย้วยย้วยแล้วอืม
น้ำตาล เวลามีบาดแผลรักษาหายยาก
อืม
ใช่
งั้นเราก็มาดูครับว่าหลักการที่ว่าทานแล้วสามารถควบคุมน้ำหนักได้
ค่ะ
ถ้าเราทานปุ๊บเซลล์เราจะเป็นเหมือนวัยรุ่นระบบการเผาผลาญก็จะดี
อือหือ อือหือ
ถ้าเราทานแป้งก็กลายเป็นพลังงานนี่คือหลักการที่เราไม่อ้วน
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
โดยวิธีธรรมชาติ
อืม โอเควันนี้จะ
ค่ะ
นะครับ
test ให้เราดูด้วยนะพี่บอส
test ที่หนึ่งครับเอางี้ถ้าสำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแคปซูลเหมือนยา
ค่ะอือฮะ
ฉันกินยากมันติดคอมันฝืดคอสามารถผสมน้ำดื่มได้ด้วย
ไม่ยากกว่าอีกเหรอคะ ก็ในเมื่อมันขม
ไม่ขมครับผสมน้ำก็อาจจะคล้ายๆเป็นชา
อืม อ๋อ
รสชาติอร่อยเดี๋ยวให้ดูครับขวดนี้ผสมทิ้งไว้แล้วแต่ให้ดูขวดนี้นะครับ1แคปซูลผสมน้ำครับครึ่งลิตรหรือน้ำขวดเล็กครับและที่สำคัญนะครับเราผสมทิ้งไว้นานแค่ไหนไม่มีตกตะกอนครับน้องเชา
ค่ะ ครึ่งลิตร
ครับผม
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีอาการบูดเปรี้ยวด้วยเพราะเป็นของแท้ 100%
หมายความว่าเราก็ทำไว้แช่เย็นไว้มีผลอะไร
อันนี้บ่งบอกได้เลย
ถูกต้องสามารถทานแทนน้ำได้เลยไม่มีผลนะครับ
อย่างงี้ไหมครับ
แช่เย็นก็ได้
อา
แต่โดยทั่วไปถ้าเราผสมอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
แป๊บเดียวก็ทานหมด นะฮะ
อืม
นี่ฮะนี่คือเรื่องของระบบการดูดซึมก็จะดีถ้าผสมน้ำดื่ม
อือฮึ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บนะครับผสมน้ำดื่มสามารถที่จะใส่ขวดสเปรย์ฉีดหน้าได้ด้วย
อือฮึผมช่วย
คือเป็นน้ำแร่ได้ด้วย
ครับสามารถยิ่งถ้าเราผสมในน้ำแร่นะครับมันจะแตกตัวได้ไว
ค่ะ
ทิ้งไว้นะครับสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโมเลกุลมันจะละเอียดและเล็กมาก
อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้นะครับสำหรับวัยรุ่นที่ทำตลาดนะครับเวลาเราทำงานหน้าคอมแล้วมันล้าออกไปข้างนอกเจอฝุ่นเจอควันสามารถลดอนุมูลอิสระภายนอกได้ด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
ฉีดปุ๊บจะสวยปั๊บเลย
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าบำรุงได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยทีเดียว
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืม
อือหือ
น้องเก๋ลองดูไหมครับ
ลองค่ะลอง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 
ท่านผู้ชมลองดูนะครับปกติถ้าเราถือขวดนี่จะเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ
อืม
ครับ
แต่เราพอผสมน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเย็น
อือหือ
พอถูกไปหน้าเราจะสดชื่นทันที
แล้วพี่เกดแต่งหน้ามาแล้วถ้าฉีดมันจะไม่ทำให้เครื่องสำอางค่ะ
ยิ่งดีเลยครับมันจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานได้ด้วย
อ๋อเหมือนน้ำแร่ทั่วไปที่เราฉีดหน้า
นะครับใช่ครับ เพราะ ของเราเนี่ยเมื่อเจอน้ำมันจะมีสภาวะความเป็นด่าง
อืม
อืม
หน้าเราเป็นกรดเมื่อกรดกับด่างมาเจอกันมันจะทำปฏิกิริยาทำให้เราเย็นสดชื่น
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองสิ
ลองดูนะครับ
บลูม
ฉีดระยะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะพี่บอส หน้าเก๋นี่อาจจะหมดขวดก็ได้นะ
อ๋อไม่หรอกฮะนิดเดียวครับนะครับระยะห่างประมาณนี้นะครับ
อ่ะ อื
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับฉีดปุ๊บสวยปั๊บเลย
สวยเลยเห็นไหม
กล้องซูมดูได้เลยครับ
สวยไหมคุณเชา
สวยมากครับ
น้องชาวอยากสวย
<laughs>
นี่
ไหมครับ
หน้าตาคุณไม่จริงใจเลยนะ
ผมกำลังดูมอนิเตอร์อยู่สวยมาก
<laughs>
น้องชาวอยากสวยหรืออยากหล่อครับ
นะคะดูรู้สึกว่า fresh ขึ้น
อยากเอาหล่อแล้วกันเอาหล่อแล้วกัน
อยากหล่อ
<laughs>
ครับโอเคนะครับขอโทษนะครับเห็นไหมฮะ
ได้ฮะ
จะเย็นสดชื่นนะครับ
อืม
ว้าว
นี่นะครับเราสามารถแปรรูปได้หลายอย่าง จุดขายอยู่ตรงนี้ครับน้องเก๋ครับ
<laughs>
อืม
ฮะ
โอเค
ครับ
อ่ะทีนี้ผมเข้าใจความแตกต่างแล้วตอนนี
นะคะ
ครับ
้มันต่างจากอาหารเสริมทั่วไปผมไม่เคยเจอนะอาหาร
ค่ะ
ครับผม
เสริมเราเจอมาเยอะแต่เราไม่เคย
ค่ะ
ครับ
เจอประเภทที่แบบว่ามาผสมน้ำดื่มได้
อืม
ครับ
มาผสมน้ำฉีดหน้าได้เราไม่เคยเจออะไรที่มันแบบว่า
ค่ะ
full function ขนาดนี้
ครับ
อืมนะคะ
ครับ
นะฮะ
แล้วคำถามเนี่ยมีต่ออีกว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องเป็นเมล็ดองุ่นล่ะในเมื่อแบบสารสกัดจากตัวอื่นก็มีประโยชน์เหมือนกันทำไมถึงต้องเลือกตัวนี้
ครับ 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 ครับจริงๆคือคำตอบถ้าง่ายคือแล้วแต่ทางเลือกของผู้บริโภคนะครับ
อ๋อก็คือสะดวก
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดจุดเด่นก็อย่างที่น้องชาวบอกว่า
แบบไหนถูกกับอะไร
ครับ
1สามารถผสมน้ำดื่มได้ด้วยเป็นสเปรย์ฉีดหน้าได้ด้วยและที่สำคัญก็คือด้วยทุนวิจัย
อืม อืม
3,000 ล้าน
ค่ะ
ถ้าใครต้องการตัว MBO นะครับเพื่อไปทดแทนหรือว่าซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายให้กลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกครับด้วยทุนวิจัย 3,000 กว่าล้านเขาบอกว่า MBO ที่ทำหน้าที่ใกล้เคียงกับ MBO ในมนุษย์มากที่สุดก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่น้องเก๋ถามว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้เพราะเหตุผลนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
โอเค
ทำหน้าที่ใกล้เคียงกับเซลล์มนุษย์มากที่สุด
แล้วขนาดในการทานเนี่ยอย่างเช่นลุงดำช่างภาพของเราเนี่ยนะคะวันหนึ่งจะต้องทานกี่แคปซูลอะไรยังไง
ครับ ครับ อ๋อครับเป็นคำถามที่
เออ
จะต้องถามและก็จะต้องบอกด้วย
อย่างเริ่มต้นร่างกายคนเราตัวแปรไม่เท่ากันบาง
ค่ะ
ถูกต้องครับ
คน เป็นโรคอยู่แล้วบางคนไม่ได้เป็นอะไรเลยบางคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยากจะเริ่มต้นรักษาบำรุงตัวเอง
อืม ค่ะ
ครับ
แต่มันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วอันนี้
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
คุณจะเริ่มต้นยังไง
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับการทานจะมีอยู่3
ค่ะ
step นะครับ
ค่ะ
สำหรับสมมติน้องชาวกับน้องเก๋ดูบุคลิกภายนอกแข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับไม่ค่อยจะเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเราจะทานเพื่อป้องกันครับก็ทานวันละ1แคปซูล
อ๋อคือถ้ายังอ่อนเยาว์เหมือนพวก
อ่าฮะ
ใช่
เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะครับไม่เท่าไหร่เลยนะครับครับ
ช็อตเลย
<laughs> ก็เพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูล
โอเค
แคปซูลครับทานเพื่อป้องกันนะครับ
อ่าฮะแต่ถ้าอย่างช่างภาพลุงดำอย่างนี้
งั้น step ต่อมาครับถ้าเราทานเพื่อฟื้นฟูบำบัด
อืม ค่ะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าบำบัดแล้วนะต้องถึงขั้นรักษาแล้วนะ <laughs> ค่ะ
อย่างเช่น บำบัด อย่างเช่นแบบไหนครับคนที่นอนดึกพักผ่อนน้อย
อ่าค่ะ
คนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
มีแอลกอฮอล์บ้าง
อืม
อ่า
ดื่มเหล้าหรือว่าเจอฝนตั้งเขาก็เป็นหวัดแล้วก็
อืม ค่ะ
หรือถาม
2 แคปซูล
หรือถามเผื่อไปถึงคนที่ต้องใช้ยาตลอดหมายความ
ครับ
อือฮึ
ว่าเป็นโรคเบาหวานคือ มีเคมีเข้าไปในร่างกายตลอด
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
step ที่3ครับสำหรับทานเพื่อ
อ่าฮะ
อ๋อโอเคโอเค
ปรับสมดุลแล้วก็ทานควบคู่กับยาซึ่งเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วทานยาหมออยู่ด้วยก็ต้องเพิ่มโดสน่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
จะประมาณ3แคปซูล
ต่อวัน
อ๋อต่อวัน
ต่อวันเป็นต้นไปแต่ความ
อ๋อ
ครับ
เข้มข้นของเรานะครับจะเข้มข้นมากกว่าชนิดอื่นถึง5เท่า
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าใน
ก็เยอะนะ5เท่า
1กล่องเนี้ยนะครับมันจะมี20แคปซูล
อือฮึ
ถ้าเทียบกับท้องตลาดนั่นหมายถึงว่าเราจะได้ถึง100 แคปซูล
100 แคปซูล
โอ้
ความเข้มข้นเราสูงมาก
5เท่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อืมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อ่ะทีนี้ถามเผื่อคนที่เขา
ครับ
ทานยาปกตินะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าบางคนเนี่ยกลัวมากว่าตับจะเป็นอะไร
ครับ
อืม
ไหมไตจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันอยากหาตัวช่วยเข้าไปช่วยในร่างกาย
ครับ
อือฮึ
แต่ก็กลัวว่ามันจะไปตีกับยาที่รักษาอยู่ปัจจุบัน
อ๋อครับ ครับ
ถูกต้อง
พี่บอสตอบหน่อย
จริงๆแล้วครับว่าอาหารเสริมก็เหมือนเราทานอาหารปกติทั่วไป
ค่ะ
อืม
จะไม่มีวันตีกันครับเพราะว่าจะทำหน้าที่และบทบาทคนละอย่าง
โอเค
อืม
แน่นอนครับบางทีถ้าเราทานอาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องใส่สารสังเคราะห์บ้างนะครับเพื่อแต่งสีแต่งกลิ่นให้น่ารับประทาน
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องครับ
อือฮึ
เพียงแค่ไม่เกินโดสที่อย.กำหนด
อือฮึ
ครับ
แต่ถ้ากินเยอะสะสมไหมสะสมวันละนิดวันละหน่อยแต่ของเราอย่างที่เราทดสอบเมื่อกี้ว่าเพียวๆ
ค่ะ
100%
อือฮึ
อืม
กินเยอะเท่าไหร่ไม่มีผลต่อตับต่อไตและ
โอเค
อืม
ที่สำคัญมากกว่านั้นครับน้องเชาก็คือของเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการล้างสารพิษในระดับเซลล์
ดีท็อกได้ด้วย
ดีท็อกในระดับเซลล์เลยนะ
ในระ หมายความ คือดีท็อกโอเคเราได้ยินบ่อยแต่ระดับเซลล์
ใช่ครับ ครับ
หายาก
อืม
ถึงถือว่าเป็น
เซลล์คืออนุภาคที่เล็กที่สุดของ
เล็กที่สุด
ค่ะ
ร่างกายถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
โอเค
มีความเข้มข้นมากกว่าคลอโรฟิลถึง100 เท่า
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลย
หมายความว่าใครที่เคยทานอะไรที่มันดีท็อกอยู่ไม่ว่าจะเป็นคลอโรฟิลหรือว่าการไปโรงพยาบาลเพื่อดีท็อกลำไส้อะไรอย่าง
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
นี้
ครับ
เราไม่ต้องลำบากยุ่งยากขนาดนั้น
ก็
อืม
แล้ว
แคปซูลนี้ครบเลยนะครับครบเลย
โอ้โฮ ทีนี้ ในเมื่อวิธีการกินเนี่ยมันมี2วิธีนั่นก็คือกินแบบแคปซูลก็ได้แล้วก็กินแบบน้ำก็ได้คำถามก็คือว่าแล้วการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอันไหนมันดูดซึมดีกว่ากัน
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ จริงๆเรื่องของระบบการดูดซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือยาในรูปแบบน้ำจะมาเป็นอันดับ1
ค่ะ ค่ะ อา
ครับ
เจลมาเป็นอันดับ2 นะครับแล้วก็ผงเป็นอันดับ3และถ้าเป็นแคปซูลหรือเป็นเม็ดนี่จะเป็นอันดับสุดท้าย
ค่ะ เออ
ถ้าเราทานนะครับผสมน้ำดื่มแล้วก็ยิ่งทานแบบแคปซูลมันจะเพิ่มฤทธิ์เป็น 2 เท่า
ค่ะ อืม
นะครับแล้วแต่เราจะทานแล้วแต่สะดวกครับ
อืม ใช่ก็
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการของคนที่รักสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะก่อนที่จะหมดเวลาเดี๋ยวให้พี่บอสฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงครับ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องสุขภาพอย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ต้นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับต่อให้เรามีเงินเป็นล้านเป็น10 ล้านถ้านอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่กับบ้านน้องเชาเอาไหมครับ
ไม่เอาครับ
น้องเก๋เอาไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
เขาจ้างนอนเฉยๆสัก10 ล้าน
ไม่เอาค่ะ
ไม่ดีเหรอครับไปที่ไหนก็มีคนหามไปจะทาน
ไม่ยอม
เออ
ข้าวก็มีคนป้อน
ไม่เอา
ไม่ดีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพนะครับต้องดูแล
<laughs> ค่ะ
อย่าปล่อยให้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปหาหมอนะครับเพราะการไปหาหมอแต่ละครั้งนั่นหมายถึงการใช้จ่ายล้วนๆเลยวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาดูแลสุขภาพโดยองค์รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูดูแลบำบัดปรับสมดุลนะครับขอฝากไว้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์
อืม
Aldearra ซึ่งเป็นน้องใหม่นะครับก็ถ้าเรารักตัวเราและรักคนที่เรารักนะครับอย่าปล่อยให้เราต้องไปหาหมอเพราะต้นทุนในการป้องกันถูกกว่าต้นทุนในการรักษาครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็นี่คืออาหารเสริมอีกหนึ่งทางเลือกนะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกนี่ก็รู้ถึงความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดสินค้าแล้วนะคะพอเข้ามาดูภายในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั่นเองนะคะคุณสมบัติก็อย่างที่คุณพี่บอสได้บอกไปนะคะเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีการเลือกรับประทานได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวสินค้าดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่
ครับ ใช่ครับ ครับ
JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะโทรที่ call center ของเราก็ได้ค่ะ 0868835858 คุณผู้ชมสามารถติดตามช่อง JCTV นะคะผ่านช่องทางเว็บไซต์ได้ค่ะที่ www.jctvthai.com นั่นเองนะคะสินค้าดีๆรออยู่แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยถ้าอยากทราบต้องรีบโทรเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ครับผมเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับบางคนยอมเสียสุขภาพไปเพื่อให้ได้เงินมาแต่พอถึงเวลามีเงินแล้วอยากจะให้สุขภาพกลับคืนมาเป็นเรื่องที่ยากนะครับดังนั้นอย่าทำอะไรที่เป็นสายเกินไปวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะครับครั้งหน้าจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต้องคอยติดตามในรายการท้าลองท้ารวยวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับพี่บอสครับ
ค่ะ